มาอยู่ที่โครงการที่เจ็ด โครงการที่เจ็ดฝน ตกเมื่อคืนครับ ตอนนี้ก็ชุ่มชื้นดี ต้นไม้โตมากแล้ว ลุงตุ้มจะมาตรวจดูความเรียบร้อยสักนิดหนึ่ง หญ้าเพิ่งตัดไปสองอาทิตย์ก็เริ่มเริ่มขึ้นอีกแล้วแต่รอบนี้คงตัดง่ายเพราะว่า ใช้เอ็นตัดก็ได้ละเพราะหญ้ามันไม่ยาวมากและอีกส่วนหนึ่งมันก็เป็น ใบข้าวเป็นต้นข้าวที่เอามาเอาฟางมาปูแล้วเม็ดข้าวมันร่วงอยู่ ดูแลความเรียบร้อยนิดหนึ่งพอดีได้คนงานทั้งชุดมาใหม่ก็ มาไล่เคลียร์กันต้นมงต้นไม้ก็ปลูกซ่อมกันหมดละ หมดแล้วครับ คือทุกอย่างเรียบร้อยเบ็ดเสร็จพร้อมที่จะ ให้ เพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะครับมาดูโครงการนะครับทั้งหมดเป็น ลุงตุ้มจัดสรรไว้ทั้งหมดเก้าแปลง แปลงละหนึ่งไร่ ไร่ละหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับพิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลนาวังหินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี อยู่ที่หมู่สี่ครับอยู่ติดกับถนนสามสามหนึ่งห่างจากสามสามหนึ่งประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง พร้อมละ พร้อมจริงๆ มาทำสัญญาแล้วก็สามารถที่จะโอนได้เลยถ้าไม่สะดวกในการ โอนเงินสด ขอกู้แบงค์เดี๋ยวลุงตุ้มเดินเรื่องให้ทั้งหมดครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของเรา เดินเรื่องแบงค์ให้ไม่ต้องใช้เงินครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ กู้ได้เต็มๆเลย ตรงนี้เหมาะนะครับเหมาะสำหรับเป็น แหล่งอาหาร ที่ปลอดสารเคมี มีแต่อินทรีย์ล้วนๆไว้สำหรับคนวัยเกษียณ เกษียณแล้วไม่ต้องทำครับลุงตุ้มทำไว้ให้หมดเลยคอนเซ็ปต์ลุงตุ้มก็คือทำเกษตรแบบมือไม่เปื้อน ถ้าสนใจอยากจะรู้ทักมาคุยกับลุงตุ้มได้ นะครับ หลังจากที่ขายไปแล้วลุงตุ้มยังดูแลให้อีกหนึ่งปี ไม่ต้องทำครับเดี๋ยวลุงตุ้มทำให้ประมาณหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยต้นไม้โตหมดแล้วล่ะไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน การดูแลเนี่ยก็คือการใส่ปุ๋ย การตัดหญ้าการแต่งกิ่งต้นไม้หรือท่านซื้อไว้จะปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มลุงตุ้มก็ยินดีที่จะปลูกให้แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ทุกอย่างดูแลให้หมดครับ คอนเซปต์ของลุงตุ้มก็คือทำเกษตรแบบมือไม่เปื้อนนะฮะมือไม่เปื้อนทำอย่างไร มามาลองสัมผัสกันดู ตรงนี้พร้อมนะครับทั้งโครงการ อาจจะมีคนถามนะครับว่าเป็นโฉนดอะไร ที่นี่เป็นโฉนดครุฑแดงครับ แบ่งเป็นแปลงเรียบร้อย แล้วก็มีทางสาธารณะตรงนี้คือยกให้สาธารณะ ทำถนนคอนกรีตไว้ให้มีรั้วคาร์บอยไว้ให้แล้วก็มี ไฟฟ้า นะไฟฟ้าเดินเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็มีประปา ประปาเป็นประปาของหมู่บ้านนะครับไม่ใช่ประปาส่วนภูมิภาค ตรงนี้ยังรอกันอยู่นะครับรอเพื่อนๆเข้ามาดูกันนัดลุงตุ้มได้ ลุงตุ้มจะมาที่สวนเนี่ย วันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาที่อยากจะมาดู แจ้งลุงตุ้มมาก่อนลุงตุ้มจะมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะน้องโต้งที่ ดูแลในสวน ปลูกต้นมงต้นไม้ดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดคอยต้อนรับนะครับคุยรู้เรื่องแกเป็นคนที่เข้าใจ ค่อนข้างที่เข้าใจเรื่องเกษตรนะครับทักกันเข้ามาได้ได้เลย สำหรับแปลงนี้สองร้อยหกสิบเจ็ดตารางวา แปลงนี้ยังไม่ขายนะครับแปลงนี้เอาไว้เก็บไว้ support support ลูกบ้านตอนนี้ทำทางเดินไว้ละเป็นทางเดินรอบ รอบแปลงเนี่ย รอบบ่อ เดี๋ยวรอบๆนี้จะปลูกปลูกผัก เพื่อเป็นแปลงตัวอย่างไว้ให้ลูกบ้านนะครับ ตรงนู้นก็เป็นเรือนเพาะชำ ที่เก็บปุ๋ยไว้ เป็นปุ๋ยขี้วัวเก็บดินปลูกไว้แล้วก็ต้นไม้ เผื่อบางต้นมันเสียหายเราจะได้เอาต้นไม้ มาซ่อมได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา ด้านในก็เป็นบ้านนะครับบ้านตรงนี้มีบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับสาม หมู่ที่สี่ ตำบลนาวังหิน อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เนี่ยทำไว้เรียบร้อย น้องเขาก็ดูแลให้ แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เอาไว้ นั่งกินกาแฟเอาไว้รับแขกเดี๋ยวก็ จะตกแต่งอีกเล็กน้อย เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยครับแปลงนี้ติดคลอง แปลงติดคลองทั้งหมดเราจะมีอยู่สามแปลง แต่ที่จะขายจริงๆก็คือสองแปลงส่วนแปลงนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนอกจาก มีข้อตกลงพิเศษกันก็คือ ถ้า ขายแล้ว ยังปล่อยให้เรา support ลูกค้า support ลูกบ้านได้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ในรอบแปลงเนี่ยเราก็มีปลูกมะเขือปลูกพริก ปลูก มะละกอไว้นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดทุกอย่างมีหมด แปลงนี้ขอเก็บไว้ support จริงๆนะครับนอกจากมีเงื่อนไขพิเศษที่ตกลงกันได้แล้วก็ เราก็ยินดี ดูบรรยากาศทางฝั่งนู้นนะครับ มองจากท้ายแปลงขึ้นไป สวยเลยนะครับ ถ้าสนใจ อยากได้นะ ทักลุงตุ้มนะครับ วางลิงก์เบอร์โทรไว้ท้ายคลิป อย่าลังเลใจครับ เพราะว่าถ้าลุงตุ้มพูดออกไปแค่นี้ไม่นาน ก็น่าจะหมด เพราะว่าส่วนใหญ่ ลูกค้าลุงตุ้มมาจากช่อง YouTube ทั้งนั้นครับ